การติดตั้งกับเครื่องเนี่ย แน่นอนครับถ้าเราเลือกใช้ spike กับเครื่องนะฮะแน่นอนประสิทธิภาพเขาจะดีกว่าแต่เนื่องจากหลายๆคนประสบปัญหาชั้นวางเนี่ย ถูก fix เอาไว้มีส่วนสูงน้อยมากแล้วการติดตั้งมันต้องรื้อทั้งหมดออกมาเนี่ยแล้วก็ติด spike วิธีการใช้ spike เนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือขันยึดใช้เกลียวเนี่ยแล้วก็ขันเข้ารูตรงกลางยึดได้แน่นหนาแต่การกระทำเช่นนั้นอยู่กับเครื่องไม่ว่าจะเป็น CD Preamp หรือ Power Amp หรือ DAC ก็แล้วแต่มันจะทำได้ยากลำบากนิดหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเดาไม่ได้ว่า ตัวขาของเขาเนี่ยใช้เกลียวอะไรเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่มาอีกวิธีหนึ่งที่เราจะแนะนำให้ท่านใช้นะฮะ สิ่งที่อยู่ในมือขณะนี้ผมเรียกว่า Magic Footer Generation ที่ 3 Magic Footer 3 มันถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กไม่เทอะทะถูกออกแบบไม่ให้สูงเกินเพื่อให้ คนที่มีปัญหาเรื่อง ชั้นเนี่ยมีส่วนสูงน้อยยังสามารถนำไปดัดแปลงใช้ได้ง่ายขึ้นแนวความคิดของ footer เนี่ยมันมาจากการเกลี่ยน้ำหนักที่กดด้านบนเนี่ยให้ออกมาในแนวนอนการรับน้ำหนักจากด้านบนเสร็จแล้วเราส่งต่อน้ำหนักแล้วเกลี่ยมันออกมาในแนวนอนมันจะไม่ย้อนกลับเข้ามาแรงสั่นจะไม่ปะทะกลับขึ้นมาตัดตอนเขาด้วยเม็ดลูกปืนกลมที่อยู่ด้านใน Magic Footer 3 จุดสำคัญของเขาคือการใช้งานง่ายการใช้งานของเขาคือยก ตัวถังเครื่องข้างใดข้างหนึ่งขึ้นแล้วก็จะสอดนี้เข้าไปหาตำแหน่งสวยๆใกล้ๆหัวมุมเครื่องด้านหน้าด้านหลังยกอีกข้างหนึ่งแล้วก็สอดด้านหน้าด้านหลังเมื่อติดตั้งแล้วเสร็จบุคลิกเสียงสำคัญของ Magic Footer 3 คือ 1 คือพื้นเสียงสะอาด 2 เสียงเนี่ยจะมี body เสียงที่อิ่มแล้วก็มีหางเสียง เนื่องจากรายละเอียดเสียงเนี่ยมันมาจากพื้นเสียงเนี่ยสะอาดขึ้นการเก็บตัวกระชับมีให้ท่านในระดับหนึ่งนะฮะและที่สำคัญที่สุดการที่เราใช้ O-ring ด้านล่างกับด้านบนคุณสมบัติเมื่อเราวาง บนโต๊ะหรือชั้นวางเนี่ยยาง O-ring เนี่ยก็จะดูดบนโต๊ะขณะที่เราวางเครื่องเอาไว้ด้านบนเนี่ยยาง O-ring ด้านบนเนี่ยก็จะยึดเกาะกับตัวเครื่องงั้นตอนที่เรากดเปิดปิดหรือเราขยับเนี่ยนะมันจะไม่ขยับมันจะดูดติดเอาไว้เสียงจึงออกมาเป็นเสียงที่อิ่มมี body เสียงหางเสียงทอดยาวพื้นเสียงสะอาดเป็นเนื้อหาสำคัญของ Magic Footer 3 นะครับ Magic Footer 3 1 ชุด 4 ตัวนะฮะถูกจำหน่ายในราคาชุดละ 3,500 บาทใช้งานง่ายสะดวกสบายประสิทธิภาพสูงมีเสน่ห์เน้นเรื่องเสน่ห์ของเสียง เพื่อนๆลองดูนะครับ